สวัสดีค่ะป้าเจนกลับมาแล้วนะคะ หลายเดือนแล้วนะคะที่ป้าเจนไม่ได้ลงคลิป แต่ก็ยังคิดถึงผู้ชมอยู่เสมอค่ะ วันนี้เรามาตัดชุดสายเดี่ยวสวยๆใส่กันนะคะ ใช้ผ้าถุงขนาด2 เมตร 1 ผืนค่ะ นี่ค่ะ เราจะพับผ้าถุงของเราลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะจับมุมอีกด้านหนึ่งพับไปนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะตัดส่วนที่เกินออกนะคะ ตรงสันทบด้านข้างนี้ก็จะตัดเพื่อที่จะแยกผ้าเป็น2ชิ้นค่ะ เราจะได้ผ้าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็จะหั่นผ้าลักษณะเฉียงอย่างนี้ค่ะ เราจะวัดลงมา8 นิ้วครึ่งค่ะ วัดจากมุมแหลมลงไปเท่าๆกันคือ8 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็จะขีดเป็นเส้นตรงค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นที่คาดอกของเรานะคะ ความกว้างตรงนี้ก็คือ 12 นิ้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าผู้ชมต้องการรอบอกที่กว้างกว่านี้ก็สามารถที่จะขยับเส้นลงมาได้อีกนะคะ เพื่อที่ว่าตรงเส้นรอบอกนี้จะได้กว้างขึ้นค่ะ ขนาดนี้ก็คือขนาดของไซส์ S ไซส์ M นะคะ ตรงโค้งนี้เราก็จะตัดเป็นโค้งวงแขนค่ะ ก็คือจะวัดเข้ามา2 นิ้วแล้วก็วัดลงไป2 นิ้วนะคะ ตรงส่วนนี้ผู้ชมสามารถที่จะขยายวงแขนให้กว้างขึ้นได้ค่ะ แต่ไซส์นี้ก็คือไซส์เล็กค่ะ คือไซส์ S ไซส์ M นะคะ สามารถขยายวงแขนให้กว้างขึ้นได้ ส่วนรอบอกเราก็สามารถที่จะขยับเส้นให้กว้างลงมาได้อีกค่ะ เพื่อที่ว่าจะขยายเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เราจะดึงงานออกมาชิ้นหนึ่งค่ะ เพื่อที่ว่าจะตัดเป็นโค้งด้านหน้านะคะ ลงมา2นิ้วแล้วก็วาดเส้นโค้งค่ะ ผ้าที่เหลือเราก็จะมาตัดเป็นเทปกุ้นนะคะ เทปกุ้นของเราจะตัดผ้าทางด้านเฉลียงค่ะ ขนาดกว้างก็คือ3เซนติเมตรนะคะ เรามาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะกุ้นคอด้านหน้าด้านหลังค่ะ หรือว่าเส้นอกด้านหน้าด้านหลังนี้ค่ะ ด้านหลังนี้จะเป็นเส้นตรงนะคะ เราจะวางเทปกุ้นด้านที่โชว์ขึ้นค่ะ ส่วนตัวเสื้อเราก็จะวางด้านที่โชว์ขึ้นเหมือนกันนะคะ เราจะวางริมผ้ากับริมเทปกุ้นให้เสมอกัน แล้วก็เย็บเข้ามา 5 มิลหรือครึ่งเซนติเมตรค่ะ เราจะพับเทปกุ้นออกมาด้านที่โชว์และก็เย็บริมไปเลยค่ะ ด้านหน้าเราก็จะกุ้นเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้านี้เราจะคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะโค้งเราจะคลิปเพื่อเวลาเราพับ เทปกุ้นกลับออกมาผ้าจะได้ไม่รั้งนะคะ นี่ค่ะ เราจะพับตรงจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไล่ออกไปด้านข้างค่ะ เพราะว่าลักษณะโค้งอย่างนี้ถ้าเราเริ่มเย็บมาโดยที่เราไม่กลัดเข็มหมุดตรงกึ่งกลางไว้ก่อน ผ้าของเราก็จะบิดเป็นริ้วนะคะ เทปกุ้นเราจะไม่สวยค่ะ จะเป็นริ้วค่ะ เราก็จะไล่จากจุดกึ่งกลางออกมานะคะ แต่ลักษณะกุ้นเส้นตรงที่ป้าเจนกุ้นไปก่อนนั้นไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะเส้นตรงค่ะ เราก็จะพับเย็บได้เลยค่ะ ส่วนที่เกินนี้เราก็ตัดออกค่ะ ป้าเจนจะ ส่วนใหญ่ป้าเจนจะใช้เทปที่ยาวกว่างานนะคะ เย็บเสร็จเราก็ค่อยตัดออกนะคะ นี่ค่ะ เรากุ้นหน้าหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบชิ้นหน้าชิ้นหลังเข้าด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้เทปกุ้นนะคะ เราจะกุ้นในลักษณะเดียวกันกับกุ้นคอเสื้อหรืออกเสื้อเช่นเดียวกันค่ะ เราจะวางเทปกุ้นด้านที่โชว์ขึ้น แล้วก็ตัวงานด้านที่โชว์ขึ้นนะคะ ดูตามมือป้าเจนนะคะ เราก็จะวางริมให้เสมอกัน แล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้ก่อนค่ะ จากจุดตรงนี้เราจะวัดความยาวของเส้นไหล่หรือเส้นบ่า ของเรา ยาว 10 นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือขนาดไซส์ของป้าเจนนะคะ แต่ผู้ชมก็สามารถที่จะปรับขนาดตรงนี้ได้ค่ะ อาจจะกว้างหรือยาวกว่า 10 นิ้ว หรือสั้นกว่า 10 นิ้วก็ตามขนาดไหล่ความกว้างที่ผู้ชมต้องการได้นะคะ นี่ค่ะ ดูตามมือป้าเจนเราจะประกอบ2ชิ้นเข้าด้วยกันเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ ทีนี้เราก็จะนำไปเย็บกุ้นทั้งสองข้างนะคะ กุ้นเสร็จแล้วก็จะเย็บเข้าข้างแล้วก็เย็บชายชุดของเราค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บเข้าข้างค่ะ เข้าข้างนี้จะเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ก็คือจะเย็บงานด้านนอกก่อน แล้วก็จะเล็มริมที่ลุ่ยออก แล้วก็จะกลับเย็บด้านในตามปกติค่ะ ตะเข็บเข้าถ้ำนี้จะเหมาะสำหรับผู้ชมที่ไม่มีจักรโพ้งนะคะ ถ้าหากว่าผู้ชมมีจักรโพ้งก็สามารถเย็บตะเข็บด้านในตามปกติ แล้วก็โพ้งริมกันลุ่ยได้เลยค่ะ ตะเข็บเข้าถ้ำนี้จะเป็นการเย็บห่อตะเข็บไว้กันริมลุ่ยได้อย่างดีค่ะ เหมาะกับผู้ชมที่ไม่มีจักรโพ้งนะคะ อย่างป้าเจนนี้ก็ไม่มีจักรโพ้งหรอกค่ะ ป้าเจนก็จะใช้วิธีเย็บกันริมลุ่ยด้วยวิธีตะเข็บเข้าถ้ำนี้แหละค่ะ เก็บข้างของเราก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะ ทีนี้เราก็จะเย็บชายชุดของเราค่ะ ชายชุดนี้เราก็จะพับเย็บริมธรรมดาเล็กๆเลยนะคะ เย็บชายชุดเสร็จแล้วก็เป็นอันว่าชุดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าเจนต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ